เราเป็นเดทกันไหมพี่ตรง
<laughs>
เขินอะ
อ๋อแต่งหน้ามากองเลย
ใช่เนี่ยเพราะว่ามาถ่ายคลิปไงก็คือแต่งมาแล้วสวยแล้ว
อ๋อหน้าสดก็สวย
แต่หนูไม่แต่งหนูก็
หน้าสดก็สวย
แต่หนูไม่แต่งหนูก็สวย
อ๋อหน้าสดก็สวย
แต่หนูไม่แต่งหนูก็สวย เออหนูพูดตรงแล้วหนูอะพี่ชอบหนูปะ
เบส
ไม่ตอบไม่ตอบคืออะไร ทำไมไม่ตอบคืออะไรวะ
ก็ตอบไม่ได้จะตอบได้ยังไงล่ะ
เอ้าหนูยังคนมันไม่ได้คิดอะไรเนอะป้ายังตอบ
เอาก็พี่คิด <laughs> ตอบไม่ได้
เธอคนนี้ก็ไม่คิดว่าจะรักกับคนแบบนี้ ไม่ใช่
ออกไป อ่ะ พี่ไม่ชอบหนูหรอกหนูทำร้ายพี่ กอง
ไม่โกรธเบสนะ
กูอะไรอ่ะ
เขาถอดเสื้ออีกแล้วทุกคนถอดเก่งถอดทุกมุม
อ่ะไม่ใช่คือน่าจะถ่ายซีนนั้นเสร็จแล้วทีนี้มันน่าจะร้อนมาก พี่ก็เลยถอดเพราะว่าน่าจะเลิกกองแล้วไง
ใส่เสื้อกล้ามก็ได้
ก็มันไม่มี ก็คนเลยกลับบ้านไม่ได้ตั้งใจจะถอดไม่ได้ตั้งใจจะโชว์ อ่ะ
แล้วไปเรื่องอื่นจะถอดงี้ไหม
ไม่ถอดนะครับ
แน่ใจ ก็ถ้าใครเห็นพี่ตรงถอดก็ถ่ายรูปส่งให้เบสนะคะทุกคนต้องช่วยเบสนะคะเรื่องนี้